รับรางวัลอะไรไงคะ
ก็วันนี้นะครับเรามาในงาน SME Award นะครับก็สำหรับผมในฐานะเป็นตัวแทนของคูมิโกะคอลลาเจนก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำผลิตภัณฑ์นะครับของผมก็คือคอลลาเจนที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็ เป็นผลที่ดีต่อผู้บริโภคครับ
Feedback ตอนนี้ของคอลลาเจนเป็นไงบ้างคะ
คือผมทำคอลลาเจนตัวนี้มาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า feedback ค่อนข้าง จะดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาเร็วๆนี้สำหรับคูมิโกะคอลลาเจนเนี่ยผมทานเองทุกวัน ส่วนหุ้นส่วนผมมีน้องน้ำชาเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ เราทานเองเราใช้เองทุกวัน เนื่องจากอย่างตัวผมเองก็ต้องใช้หน้าตารูปร่างหน้าตาในการทำงานด้วยครับ
ณปัจจุบันเราจัดจำหน่ายยังไงคะมีตัวแทนหรือว่าเรา
ตอนนี้เรา
เจ้าเดียว
มีทางออนไลน์นะครับส่วนมากนะครับทั้งใน Shopee Facebook ใน TikTok นะครับแล้วก็ใน Line ของบริษัทด้วยครับ
พี่เคลลี่ฝากเลยค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับคูมิโกะคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนที่ดูแลสุขภาพ ผิวสุขภาพร่างกายจากภายในสู่ภายนอกนะครับ
นี่ค่ะขออนุญาตถามเรื่องของสักนิดนึง
ครับ
เห็นว่าวันนั้นได้ไปร่วมสวดอภิธรรมด้วย
ได้ครับก็ไป ร่วมในงานแต่เมื่อวานไม่ได้ไป ร่วมงานเผานะครับเนื่องจากเมื่อวานผม ติดถ่ายละครนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตกใจมากๆครับคือ ละครเรื่องสุดท้ายที่อ๋อมเขาได้เล่นก็คือแสดงกับผมครับเสือสั่งฟ้าภาค 3สัจจะในชุมโจร ตอนนั้นเขาก็เริ่มมีอาการป่วยก็ เห็นแล้วครับว่ามีอาการบวมไอ ตอนแรกช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดเราก็คิดว่าอาจจะเป็นอาการเรื้อรังจากโควิด แต่พอเริ่มมีอาการหนักขึ้นเห็นว่ามีอาการบวมมากขึ้น ก็เลยให้เขาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเลยก็เลยตรวจเจอแต่พวกเราก็ยังเก็บ เป็นภายในอยู่นะครับ แต่เนื่องจากดูแล้วว่าก็ยังหนุ่มนะครับก็คิดว่าแข็งแรงก็น่าจะ ก็ไม่คิดว่าจะ ไปไวขนาดนี้ครับคือ เราก็คอยเป็นกำลังใจให้เขาจากที่เห็น ที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในงานก็เห็นว่ามีคนรักเขามากนะครับอ๋อมเขาเป็นคนที่ น่ารักมาก ร่วมงานกันรู้จักกันมาหลายปีแล้วก็ในฐานะการทำงานเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ มากองถ่ายก็ จะเป็นคนอารมณ์ดีจะเป็นคนที่เล่นจะเป็นคนที่ สนุกสนานนะครับ
เห็นว่าช่วงป่วยเขาโทรหาพี่เคลลี่ว่าเป็นห่วงกองละครเหรอ
เขาเป็นห่วงนะครับคือเขาคุยเวลาเรา จะ message ไปถามไลน์ไปถามหรือว่าเราจะโทรไปถามไม่ว่าจะเป็นผมหรือทีมงาน เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมขอรักษาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปถ่ายให้ได้คือเขาเป็นห่วงตลอดเลยครับว่าจะทำให้งานมัน ติดขัดคือทุกคนก็บอกไม่เป็นไรครับอ๋อมอยากให้อ๋อม ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงกองถ่ายตลอดเลยครับว่าโอ๊ยนี่ผมไม่ได้ถ่ายกองถ่ายจะมีปัญหาไหมจะเกิดอะไรขึ้น ก็เนี่ยครับก็อีกอย่างนี้ที่เป็นความน่ารักของอ๋อมเขาอะครับ
จริงๆพี่อ๋อมเขารู้สึกกังวลตั้งแต่แรกไหมครับว่าเขาจะถ่ายได้จนจบไหม
ว่าอะไรนะครับ
เขาจะถ่ายได้จนจบ
เขามีความกังวล
เขาอยากนะครับคือเขามีความกังวลไม่ใช่ว่า กังวลในเรื่องของอย่างที่บอกว่าเขาเริ่มงานนี้แล้ว ละครเรื่องนี้เขารับเล่นแล้วเขาก็อยากถ่ายให้จบ คือเวลาเราเล่นละครเราก็รักเรื่องละครที่เราเล่นบทบาทที่เราได้รับตัวเขาเองก็อยากถ่ายให้จนจบแล้วอย่างที่บอกเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเขาไม่ได้มาถ่ายแล้ว กองถ่ายจะเป็นยังไง เราจะถ่ายต่อได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น คือเขาตลอดที่ช่วงที่เราถ่ายอะครับที่เขาไม่ได้มาถ่ายเขาก็อยากที่จะกลับมาถ่ายครับ
ช่วงที่ป่วยเนี่ยคิดไหมคะว่าเดี๋ยวเขาต้องหาย
แน่นอนครับก็คิดว่าคือ ผมรู้ว่าโรคนี้มันเป็นอย่างไรคือแม่ผมก็ได้เสียจากโรคมะเร็ง และแม่ผมก็ เป็นคล้ายๆในจุด เดียวกันเลย เราก็รู้ว่ามันก็มีโอกาสดีขึ้นแต่หายขาดอันนี้มันก็ต้องเผื่อใจไว้ แต่เนื่องจากที่บอกว่ายังเราเห็นว่าเขายังอายุน้อยแข็งแรง ไม่คิดเลยว่า จะไวขนาดนี้แต่เขาก็เหนื่อยมา2 ปีแล้วครับคือก็เห็นมีช่วงที่ดูแล้วก็โอเคดูป่วยแต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่เขาดีขึ้นและช่วงที่ดูดีขึ้นทุกคนก็ดีใจว่าโอ้เห็นเขาดีขึ้นโอ้เป็นกำลังใจให้เขา แต่ช่วงหลังที่เขาทรุดลงเนี่ยเอาจริงผมเองก็ไม่ได้ทราบครับผมเองก็รู้ข่าว จริงๆแล้วผมเองรู้ข่าวจากที่บ้านส่งมาจากที่อเมริกาด้วยซ้ำ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คุยกับน้องมา หลายเดือนนะครับก่อนที่เขาจะเสียจากที่ได้ยินว่าเขาดีขึ้นเราก็ดีใจบางทีเราก็ไม่อยากจะไปเซ้าซี้อะไรเขามากเพราะบางทีเราติดต่อไปน้องเขาก็จะบอกว่า ผมดีขึ้นแล้วครับพี่ผมไม่เป็นไรคือเขาว่าไม่อยากให้เรากังวล เนี่ยแหละครับคืออ๋อมคือเขาไม่อยากให้คนรอบข้างกังวลเลยว่าแบบเป็นห่วงต้องมากังวลเผื่อเขา
แต่เขาระหว่างที่เขาป่วยเขาไม่ได้ไม่เคยบ่นว่าเขาเจ็บหรือว่าปวด
กับผมไม่เคยครับอย่างที่บอกเวลาผมติดต่อไปเขาก็จะบอกว่าผมไม่เป็นไรพี่เขาจะตอบมาสั้นๆ
ใช่ครับ ดีขึ้นอะไร
เขาก็บอกผมดีขึ้นแล้วครับผมโอเคครับเขาไม่เคยบอกเลยว่าโอ้ผม รู้สึกเจ็บปวดหรือเป็นอะไรแต่ อันนี้อย่างที่บอกว่าผมเองก็ อาจจะไม่ได้สนิทถึงขนาดบางคนที่สนิทมากๆเราสนิทในระดับหนึ่งอะครับคือผมก็ถือว่าเขาเป็นน้องที่เรารักคนหนึ่ง แต่ช่วงหลัง เราก็ไม่ได้แบบไปเที่ยวเจอกันเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็ยังเคยได้ไปเที่ยวเจอกันบ้างแต่ตั้งแต่โควิดเนี่ยก็เคยไม่ได้ออกไปเจอกันสังสรรค์กัน แต่ก็จำได้เขาบอกว่าเดี๋ยวผมดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรานัดกินข้าวกันคือเขาก็จะพูดมาตลอดนะครับ
อย่างวัน
จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมายาวนานเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วคะ
ที่ผมมานั่งคิดนะครับผมก็นั่งคิด อะไรที่เราเคย ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆอะไรกันมาก็ผมนั่งคิดอ๋อตอนเขาบวชเราก็ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรนะครับเข้าไปไหว้เขาเข้าไป เราก็แล้วก็กลับไปคิด โอ้โหเรารู้จักกันมาตั้งแต่เสือสั่งฟ้าภาคแรกที่ผมถ่ายนี่ก็ต้องมี 13-14 ปีแล้วครับ ผมก็มานั่งคิดว่าเราเคยร่วมงานอะไรกันบ้างเราเคยไปเที่ยวอะไรกันบ้าง ก็นานอยู่นะครับ
อย่างวันสุดท้ายที่ไปฟังสวดอภิธรรมได้มีโอกาสบอกเขายังไง ครั้งสุดท้าย
คือจริงๆแล้วเราก็ อธิษฐานนะครับก็ให้เขาไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงแล้ว คือเวลาเราเขาไปเราก็เสียใจ แต่เวลาอยู่ในงานยิ่งมาพูดถึงยิ่งอะไรมันโอ้ตอนนั้นเลยมัน จุกเลยครับมันรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหน้องเขาจากไปแล้วจริงๆ คือเราก็แค่โทษครับเราก็แค่คิดว่า เขาไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแล้ว ไม่ต้องปวดต่อไปเขาก็สู้มานานแล้วนะครับก็2 ปีก็ถือว่ามันเป็นการต่อสู้ที่หนักเพราะเราอย่างที่บอกว่าผมก็เข้าใจ ในโลกนี้นะครับว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
ในฐานะนักแสดงพี่เคลลี่อยากให้คนไทยจำอ๋อมในภาพไหนยังไงบ้าง
ก็นอกจากจะผลงานของเขานะครับอยากให้รู้ว่าอ๋อมเขาเป็นคนที่น่ารักน่ารักมากๆถึงเห็นคนไปร่วมงานของอ๋อมเห็นคนพูดถึงอ๋อม ในทางที่แบบชื่นชม นี่แหละครับคืออ๋อมเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆครับเขาเป็นคนที่น่ารักจริงๆเป็นน้องเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆครับ
รอแบบ